สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นใน Facebook กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใส่เพลงในรูปนะครับ ก็จะเป็นใส่เพลงในรูปก่อนที่เราจะโพสต์ลง Facebook ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook นะครับบนมือถือของเราเมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของการสร้างโพสต์ของเรากันได้เลยครับ ก็เหมือนการเข้าไป ทำโพสต์อะไรปกติกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของการสร้างโพสต์นะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อที่เขียนว่ารูปและวิดีโอกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราทำการเลือกรูปนะครับที่เราจะต้องการโพสต์ลงนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปแมวนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกไปที่รูปนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็ให้เลือกไปยังในส่วนของเป็นสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเลือกในส่วนของสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูที่เขียนว่า เพลงนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของเมนูที่เขียนว่าเพลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up ออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะเป็น Pop up นี้ก็จะเป็นในส่วนของ Pop up รายชื่อเพลงนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเพลงที่เราจะต้องการใส่ในรูปกันได้เลยครับ เมื่อทำการเลือกในส่วนของเพลงที่จะใส่ในรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่าเอ่อเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้หลังจากนั้นก็จะเข้ามายังในหน้าของโพสต์ครับ ก็ให้เราทำการใส่แคปชั่นกันได้เลยครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของแคปชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของโพสต์กันได้เลยครับ ซึ่งโพสต์จะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็เหมือนโพสต์ status ปกติเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็เราก็จะเข้าไปทำการตรวจสอบในหน้าเฟซของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของโพสต์ที่เราได้ โพสต์รูปกับเพลงนะครับ ก็จะมาโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในหน้าเฟซเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการลองเล่นดูกันได้เลยครับ ก็ในส่วนคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการใส่รูปในเพลง ก่อนที่เราจะโพสต์ในเพจในเฟซนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ